คลิปนี้เราจะมาลองใช้ flag ของคำสั่ง Cli ตัวหนึ่งชื่อ dryRun ซึ่งเป็น flag ของคำสั่ง ng generate ทำให้เมื่อเราสั่ง ng generate สร้างอะไรก็ตาม ไม่มีการสร้างไฟล์ออกมาจริงๆ อย่างเช่น เราอยากจะสร้าง module ขึ้นมาใหม่หนึ่งตัว คลิกขวาที่ folder app เลือก Open in Integrated Terminal ที่ Terminal ด้านล่างเนี่ยเราก็จะ generate module ขึ้นมาหนึ่งตัว ชื่อ bookdeck พิมพ์คำสั่ง ng generate module bookdeck ทีเนี้ยเราอยากจะรู้ว่าถ้าสร้างแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง แบบว่ายังไม่ต้องสร้างจริงๆนะครับ ก็ให้ใส่ flag ขีดขีด dry ขีด run จากนั้นลองกด enter สั่งให้ทำงานดู ข้อความใน terminal เนี่ยก็จะบอกว่าด้วยคำสั่งของเราเนี่ยมันสร้างอะไรบ้าง อย่างเช่นตรงเนี้ยบอกว่า create module ชื่อ bookdeck ในโฟลเดอร์ bookdeck ทีนี้สังเกตว่าที่โฟลเดอร์ app เนี่ยไม่มีโฟลเดอร์ bookdeck เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ก็ลองมาดูข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีโน้ตเขียนไว้ว่าใส่ dry run แล้วมันจะไม่สร้างอะไรออกมานะ อะไรประมาณนี้ ทีเนี้ยถ้าเราเช็คดีแล้วว่าคำสั่งมันสร้างอะไรตามที่เราต้องการถูกต้องแล้วเนี่ย เราก็สามารถรันคำสั่งใหม่อีกครั้งได้ แล้วลบ flag dry run ออก จากนั้นลองรันคำสั่งอีกครั้ง ก็จะเห็นว่าเกิดโฟลเดอร์ bookdeck ขึ้นมาจริงๆ ข้างในโฟลเดอร์เนี่ยก็จะเกิด bookdeck module ขึ้นมาแล้ว จะเห็นว่าคำสั่งนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราพิมพ์คำสั่งสร้างผิดเนี่ยแล้วเราต้องมานั่งลบทำใหม่ทำใหม่หลายรอบนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบก็เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับ และกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ